ครับสวัสดีครับพี่ๆและเพื่อนๆผู้นิยมและสะสมพระเครื่องนะครับผมวันนี้นะครับก็ ขอนำพระสมเด็จ มาให้ชมกันอีกสักองค์นะครับผม องค์นี้ผมได้มาฟรีนะครับ อันนี้ ได้มานานแล้วจากคุณป้าที่ขายขนมใส่ไส้นะฮะ ซึ่งผมกินประจำตั้งแต่เด็ก นะครับเขามอบให้มาเพราะว่า เห็นผมเนี่ย ชอบนั่งส่องพระอะไรพวกนี้แล้วก็คุยเรื่องพระเครื่องกับ พี่ๆที่วินมอเตอร์ไซค์นะครับผม เขาก็เลย เห็นว่าถ้าเธอที่บ้านของ ที่บ้านของคุณยายนะครับ ก็ มีพระอันนี้ที่ได้จาก สามีนะครับเขาบอกว่าสามีไปเก็บมาได้ จากใต้ต้นไม้นะ แล้วก็ คุณป้าเองก็ มีผ้ายันอยู่ในไอ้ตะกร้าของคุณป้า ตอนนี้ก็เรียกถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องเรียกคุณยายแล้วแหละเนาะก็คงแก่แล้วแหละ นั่นแหละครับผมเขาก็ให้มานะครับ ตอนนั้นก็พอผมได้มาเนี่ย พวกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ดูนะครับก็บอกว่าโอ้ยนี่สมเด็จวัดระฆังเลยนี่นะ <laughs> ก็พูดกันแบบเฮฮาปาร์ตี้ครับ <laughs> ว่าไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่าแต่ว่า คนแก่ให้มาก็เก็บเอาไว้ครับผม วันนี้ก็เอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ผม ถ้าเกิดจากประสบการณ์และความคิดของผมนะ ที่เคยเห็นในพวกตาม Google ใน Facebook อะแล้วก็ในหนังสือพระเนี่ย บางที่ก็บอกว่า เป็นสมเด็จวัดระฆังใช่ไหมฮะ อันนี้คือเป็นข้อมูลนะแต่ว่าจริงแท้หรือเปล่านี่อันนี้ก็ เดี๋ยวมาศึกษาดูกันต่อไปนะผม เป็นพิมพ์เส้นลวด ของวัดระฆังนะครับยุคต้นนะ บ้างก็มีกระแสบอกว่าเป็นของ บางขุนพรหมครับผมพิมพ์ใหญ่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ ไม่ค่อยได้เห็นด้วย หมายถึงว่าไม่ค่อยเห็นในตามหนังสือพระ ถ้าจะมีเนื้อพิมพ์ก็ใกล้เคียงอย่างเงี้ย ก็เป็นหนังสือพระบางเล่มที่ว่าลงนะแต่ไม่ใช่เป็นของ พระสมเด็จหลักสากลนะครับเป็นแบบ พระสมเด็จแบบว่าในหนังสือนอกกระแสหน่อยนึงนะแต่ก็มีชื่อเสียงเหมือนกันแหละ แล้วก็เคยเห็นพิมพ์เนี้ยในกลุ่ม Facebook นะครับของเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยก็ เห็นประมาณ 2-3 องค์ไม่น่าเกิน5องค์6องค์ครับผมประมาณเนี้ย นะ จะมีสีออกน้ำตาล หรือไม่ก็ออกเป็นสีเหลืองแต่ว่าออกน้ำตาลมากกว่านี้นะ แต่ยังไม่เคยเห็นที่ว่ามีปิดทองมีลงรักนะครับจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวลองมาให้ชมกันดูนะครับผมเมื่อกี้เห็นด้านหน้านี่เป็นด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนี่ มีสภาพ น่าชมพอสมควรนะฮะ เห็นไหมครับผม น่าดูไหมฮะเหมือนสมเด็จวัดระฆังไหม นะครับ อันนี้คุณป้าคนนั้นเขาเสียไปแล้วนะหลังจากที่ผมย้ายบ้านมาแล้วผมก็กลับไปดูเขาบอกว่าเขาเสียแล้ว ก็ รู้สึกว่าเศร้านะครับเพราะคนรู้จักกันเคยกินขนมสอดไส้กันตั้งแต่ผมยังเด็กเนี่ยซื้อประจำเลย แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็น ขนมสอดไส้อะเพราะว่า เหมือนกับว่าเห็นอะแต่ว่าหากินยากแล้วก็ถึงมีก็ไม่อร่อยเหมือนสมัยก่อนนะครับ ราคาที่ผมกินล่าสุดนี่ เหมือนกับว่าชิ้นหนึ่งเนี่ย ห่อหนึ่ง ห่อ15หรือ20 บาทไม่รู้จำไม่ได้อะ ก็ตามราคาของครับยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งคุณป้าหรือคุณยายคนนี้ครับเขา ไม่มีลูกหลานนะเหมือนกับว่าพอเขาตายอ่ะเหมือนชาวบ้านก็มีเงินของทำศพใช่ไหมเงินฌาปนกิจอ่ะก็ช่วยๆกันจัดให้เสร็จๆนะครับผม ก็สมัยนี้ก็เลยคิดด้วยนะครับว่าถ้าเกิดใครมี ผู้สูงอายุนะครับก็ เป็นไปได้ก็อย่าไปทอดทิ้งนะฮะก็ช่วยกัน ดูแลประคับประคองกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่เราก็ได้ครับเป็นลุงป้าอะไรเราเนี้ยเราไปเยี่ยมท่านบ้างอย่างเงี้ยก็ดีนะครับผม นะก็คิดถึงเหมือนกันนะครับว่าถ้ายามตัวเองเนี่ย เวลาแก่ลงก็คืออีกไม่นานนะครับผม ก็ จะเป็นยังไงถ้าไม่มีลูกหลานคอยคือไม่ใช่ว่าใช้ลูกหลานนะแต่ว่ามันก็เหงาฮะแล้วก็ ไหนนะ ยังไงอ่ะ มันก็คงมีอาการเหงาแล้วก็มีบางอย่างที่ เมื่ออายุมากแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกในการทำใช่ไหม แต่อันนั้นก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับผม คือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเป็นคนแก่ที่แบบว่าอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายก็ดีกับลูกหลานเอาไว้ส่วนคนไหนที่คิดว่าตัวเองแบบโอ้ยสามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้นี่ก็ดีฮะไม่ต้องเป็นที่พึ่งใครดีที่สุดครับผมแล้วก็ ไม่สร้างความลำบากให้กับลูกหลานด้วยนะโอเคนะเดี๋ยวกลับเข้ามาสู่พระก่อน นะครับนี่ครับผมแล้วลักษณะที่ผมเห็นโดยรอบของพระองค์นี้นะครับอย่างที่บอกนะ แม่พิมพ์เนี่ยค่อนข้างที่ เหมือนกับว่าเห็นไหมฮะที่ผมสังเกตนะทุกๆองค์ที่ผมเห็นเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ครับผม แม่พิมพ์ก็สวยอยู่นะครับแต่ว่า เส้นซุ้มอะไรต่างๆเนี่ยดูค่อนข้างที่จะ โย้ค่อนข้างที่จะอะไรพวกนี้แล้วก็การตัดขอบพระนะจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกองค์ที่ผมเห็นเนี่ยแล้วก็มีการบิดเบี้ยวเห็นไหมฮะเป็นตัวคลื่น รูปเอสเลยฮะ เนี่ย นี่ครับรอยตัดต่างๆเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดที่ผมเห็นนะ ที่เห็นบอกว่าไม่เกิน6องค์อะไรเงี้ยเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยครับภาพพิมพ์เนี้ย เนี่ยแต่ด้านหลังองค์เนี้ยผมมาจ้าบสุดนะนี่ขี้โม้สักนิดนึงนะครับผม ด้านหลังนี่จ้าบสุดดูครับเห็นไหมดูว่าเป็นไงครับ นี่เหมือนกับเป็นอีกาที่กำลังบินออกมาจากนภานะครับท่องไปทั่วล่า <laughs> แล้วก็มีจุดๆๆอยู่อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ คราบนี่ผมว่าน่าจะเป็นคราบน้ำอ้อย คราบน้ำอ้อยนะ ผมดูว่าไม่ค่อยเหมือนกับเป็นคราบดินที่ว่าเป็นของกุบางขุนพรหมนะพี่ๆ แล้วก็มีสีน้ำตาลนี่เป็นคราบอ้อยอะไรพวกนี้ผมคิดว่านะ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยนะเดี๋ยวนะขอแป๊บนึงนะขอส่องสักหน่อยนึงนะครับผม เห็นไหมฮะจะมีคราบน้ำตาลเนี่ย แซมแซมแต้มแต้มเป็นจุดๆหย่อมๆนี่ครับตามผิวพระนะเห็นไหมฮะ เป็นคราบน้ำอ้อยน้ำผึ้งเนี่ยครับผมน่าจะเป็นน้ำอ้อยนะ แล้วก็ ตัวองค์พระเนี่ยสีเหมือนงาช้างครับดูแล้วแบบ ทำให้ยิ่งแบบว่าดูแล้วแบบว่าทั้งพิมพ์ทรงทั้งเนื้อหานี่ก็สวยนะแต่ว่าแค่ว่า ไม่เหมือนกับมาตรฐานสากลในเขานะครับผมแล้วก็ไม่รู้อาจจะเป็นเกจิแต่ว่าผมดูว่าดูเก่า ทีเดียวนะฮะ แล้วก็หนังสือที่บอกนี่ก็เป็นหนังสือรุ่นเก่าด้วยที่ว่าเป็น พระประธาน นะ สมเด็จพระประธาน เส้นลวดใช่ไหม นี่ฮะ นั่นน่ะขาวเหมือนเทียน แล้วก็มีนี่ครับผมร่องต่างๆเนี่ย เป็นร่องที่ว่าเหมือนมีคราบดำๆเป็นคราบรักซึมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะหรือเป็นราดำที่เกิดจากการสะสม เข้าไปอยู่ตามร่องเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน ว่าอาจจะเคยลงรักมาก่อนหรือเปล่านี่ก็ต้องดูนะเพราะว่าดูลักษณะความแววของพระเนี่ยพระที่เคยลงรักมาเนี่ยเขาจะมีความแววอย่างนี้ปรากฏอยู่ด้วย นะ เนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคือพระองค์นี้ครับผมเป็นพระที่หักมาครับผม แล้วก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนซ่อม เนี่ย หักมาแล้วก็เหมือนใช้ เหมือนกับว่าอาจจะใช้ ไข่ขาวกับข้าวสุกเป็นตัวประสานนะที่ผมส่องอยู่เนี่ย นี่ครับผม อันนี้คือเนื้อพระไหมฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็เก็บเอาไว้จนลืมฮะอยู่ในกล่องพระ นี่ครับผม แล้วก็มีอะไรขาวๆขึ้นมาตามองค์พระด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยขาวๆเนี่ยขึ้นตามองค์พระ เนี่ยขาวๆเป็นเหมือนเนื้อพระ ลอยมาจากตรงไหนเนี่ยเอามาติดๆงอกๆอยู่ตรงเนี้ย นี่ฮะแล้วก็บางจุดก็มีสีจ้ำๆเป็นสีส้มๆเห็นไหมฮะเนี่ยเหมือนมีอะไรมาติดอยู่นี่ครับลอยมาแต่ผมก็ปิดกล่องพระนะไม่ได้ว่าเปิดกล่องนะ ก็ขึ้นมาครับผม ไม่ใช่เป็นเชื้อราใช่ไหมฮะทุกคน เนี่ยองค์จริงเนี่ยสีเหมือนงาช้างเลยแล้วพอผมส่องไปเนี่ย รู้สึกมีความ เนื้อคล้ายๆกับเนื้อข้าวอ่ะทุกคน เหมือนเนื้อข้าวสารข้าวสวยเนี่ย คือมีความแบบว่าโปร่งแสงนะ เนี่ยเนื้อมีความโปร่งแสง แล้วก็ พิมพ์นี้นี่ พระเกศนี่ชนซุ้มนะฮะ ชนซุ้ม อันนี้ถ้าเกิดจะได้พิมพ์เนี่ยก็ได้อยู่นะฮะ นี่ครับผมเส้นตรงนี้จะสูงกว่าด้านนี้ ใช่ไหมอยู่สูงแหลมกว่า แล้วตรงถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลาง ข้อมือกับตรงประสานเนี่ยจะมีความยาวเนี่ยสั้นกว่าทางด้านนี้ นะแล้วก็ตรงด้านเนี้ยจะสูงกว่าแล้วก็เป็นสันเข่าหัวสันเข่าชัดเจน นะส่วนตรงนี้ก็จะอยู่นั่นกว่า ลึกกว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าบางเล่มเขาบอกว่าตรงเนี้ยจะอยู่สูงกว่าอันนี้แต่อันเนี้ยจะอยู่สูงกว่าอันด้านนี้ผมก็ ว่าก็เข้าเขาอยู่กันนะ <laughs> นะแต่ว่าที่สำคัญคือพระองค์นี้ก็ แบบก็มีความสวยงาม ตามเอกลักษณ์ของท่านนะ แปลกไหมคือแปลกกว่าองค์ที่ผมเอามาโชว์เขาที่แบบว่าดูแล้วแบบ ดูสวยเรียบร้อยนะแต่ว่าองค์เนี้ยดูมีเสน่ห์แล้วก็ ชวนให้หน้าลงกล้องหน้าส่อง อยู่พอสมควรนะ ก็ อยากให้เพื่อนๆออกความเห็นนะ ว่า พอที่จะเคยแบบรู้ไหมว่าพระแบบเนี้ยเป็นบางขุนพรหมหรือว่าของวัดระฆัง คือว่าหรือว่าพวกพี่มีเนี่ยมีแล้วเนี่ย พระมองว่าพระของตัวเองเนี่ยน่าจะอยู่ของฝ่ายของฝั่งไหนมากกว่ากันระหว่างวัดระฆังกับบางขุนพรหมนะ เดี๋ยวผมดูแล้วน่าจะไม่ใช่พระเกนะ ก็คือ ใครเม้นว่าพระเกนี่ผมขออนุญาตแบบ ไม่นั่นนะครับไม่เอามาคิดนะ คือเอาเฉพาะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะเป็นคือพี่เนี่ยพวกพี่มีเนี่ยจะเป็นของวัดระฆังบางขุนพรหมก็คือในใจที่ตัวเองคิดในการที่มองพระของตัวเองอ่ะ เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของวัดระฆังหรือบางขุนพรหมหรือว่าเป็นมีทั้งสองวัด แต่ว่าดูพิมพ์อะไรแล้วค่อนข้างที่จะเก่า เก่าพอสมควรนะ แต่ว่าเส้นสายเนี่ยดูครับว่ามีความสวยงามอยู่นะ สูงโปร่ง ดูชะลูดสมสัดส่วนอยู่นะครับผม เห็นไหมฮะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งเอกลักษณ์ก็คือที่บอกว่าซุ้มด้านเนี้ยจะสูงกว่าด้านนี้ ก็มีความคล้ายๆกับพิมพ์นิยมอยู่ นะ แล้วก็ความบิดเอียงของพระเนี่ย นี่ฮะด้านหลังเนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ย ดูแล้วแบบว่าดูดี นะครับ ธรรมชาติที่ ด้านหลังที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ย ไอ้นี่ไม่ใช่คราบดินนะ เป็นคราบ บางอย่างครับผม คราบน้ำอ้อยหรือไม่ก็ น่าจะมีการลงอะไรบางอย่างเพื่อรักษาผิวพระนะ แต่ผมก็ไม่ฟันธงว่าเป็น พวกรักหรือเปล่านะ นี่ครับผม แต่ว่าเนื้อเนี่ยคล้ายๆกับพวก เนื้อคล้ายๆข้าวสวยข้าวสารในพวกนี้ครับผม นี่ครับผม แล้วก็ส่องเห็นมวลสารอยู่ปะปลายนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีริ้วคลื่นเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ย ทำให้ ตรงจุดนี้ที่ทำให้ผมว่าสวยนะ ถ้าเกิดว่า เรามองแต่ด้านหลังนะ แล้วเราแบบว่าไม่หักนะ แล้วข้างหน้าพิมพ์เกิดเป็นนิยมเนี่ย ผมว่านี่ก็ไปได้อยู่นะ ผมบอกเลย นะ อันนี้เราก็มาส่องกันนะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับว่ามีใครมี จะได้เอามาศึกษากันนะครับ นะครับ มีเม็ดกากดำ มีเม็ดแดงอะไรเนี่ย แล้วก็มีคราบน้ำตาลเนี่ยเกิดขึ้นมาที่ผิวพระ ครับ เป็นเนื้อพระที่ค่อนข้างที่จะดูแปลกนะ แต่ว่าถามว่าใน หนังสือพระมีไหมก็มีนะครับผม เนื้อข้าวสุกเนี่ย น่าจะเหมือนข้าวสุกนะผมว่า เหมือนกับว่ามีเนื้อข้าวสุกเนี่ยเยอะ ส่วนผสมของข้าวสุกอาจจะมีเยอะ แล้วก็มีผงนู่นผงนี่อะไรเนี่ยผม นะฮะ ทำให้พระเนี่ยดูแบบว่ามีออร่าประกายครับ เมื่อกระทบกับแสงไฟครับ เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับว่าสะท้อนแสงได้ ให้ดูสว่างไสวเห็นไหม แต่ด้านหน้าผมไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนกับพวกมองได้สองอย่าง คือถ้าไม่รักก็เป็นพวก ถ้าเป็นราดำทำไมฝังอยู่แต่ในข้างใน อาจจะเพราะว่าเหมือนคล้ายๆนั่นนะเปล่าครับ เหมือนกับว่า เหมือนราในห้องน้ำเราอะที่ว่าชอบขึ้นตามยาแนวอะ แต่ตรงกระเบื้องอะที่มีการเคลือบอยู่อะจะไม่มีราใช่ไหม อาจจะเป็นก็ได้เพราะว่าอันนี้คือเป็นรอยแตกอะเป็นรอยปิแยกนะครับ อาจจะพบว่าเคยลงรักหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวให้ส่อง เดี๋ยวให้ดูนะเนี่ย อาจจะมีการเคยลงรักมันจริงๆแหละหรือเปล่านะ หรือไม่ก็เกิดจากความเก่าเนี่ยที่มีการแบบว่าลานด้านหน้าเนี่ย แล้วทำให้พวกเชื้อราเนี่ยเข้าไปเนื่องจากเป็นถ้าส่วนผสมของข้าวจริงๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าเห็น เนี่ยมีสีขาวๆเข้ามาขึ้นมาอยู่ในกล่องพระได้ยังไงเนี่ย เนี่ยขึ้นมาเนี่ย เนี่ยตามโครงตามขอบงอกขึ้นมาไหมฮะ เนี่ยที่เราอยู่ในกล่องพระนะ อันนี้ก็แปลก เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ว่าขึ้นอยู่ที่แล้วแต่จะกระจายตัวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วก็ตัวผิวพระเองก็ดูเป็น จ้ำๆก้อนๆนะ เห็นไหมฮะเป็นแบบจับกลุ่มกันเป็นก้อนๆเนี่ยเป็นจ้ำๆอยู่เนี่ย ก็อาจจะเป็นก็ได้อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะที่ผมอาจจะเจอ เนื้อผสมข้าวสุกค่อนข้างเยอะนะองค์เนี่ย แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เราก็ชอบตรง ดูแล้วมีลักษณะพุทธศิลป์นะค่อนข้างที่จะดูสวยอยู่แล้วก็ มีความเก่าอย่างหนึ่งอ่ะคุณป้าเขาอุตส่าห์เมตตาให้มานะ คุณป้าคุณยายที่ขายขนมสอดไส้เนี่ย ให้มาเก็บเอาไว้พอเห็นแล้วก็นึกถึงท่านนะครับ นี่ตรงคราบน้ำตาลด้านหลังเนี่ย เนี่ยครับผมส่องให้ดูเลยนะ ไม่ใช่คราบกุนะเป็นคราบเหมือนพวกนี่แหละผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกคราบน้ำอ้อยน้ำผึ้งเนี่ยขึ้นมา เนี่ยก็มีเม็ดจุดๆๆๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยดูสวยดีนะผมว่าเนี่ย ดูเหมือนงานศิลปะเนี่ยด้านหลังเนี่ย ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านข้างหน่อยด้านข้าง เนี่ย นี่ครับลองดูนะ องค์นี้น่าจะหักมานานแล้วแหละแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเก็บไว้ในกล่องอะ ไม่ค่อยโดนอากาศพวกนี้ เนื้อค่อนข้างยัง ถ้าดูภายนอกก็ดูใหม่เห็นไหมแต่ว่าเหมือนกับมีขอบบางอย่างขึ้นมาทุกคน เนี่ยมันก็มีการต่อเนื้อน่าจะเป็น อ๋อไอ้ส่วนนี้น่าจะเป็นนั่นน่ะข้าวสวยบดป่ะเนี่ยเอามาเป็นตัวเชื่อม แต่ว่าไอ้ตรงอื่นน่ะน่าจะใช้ไข่ขาวด้วยผมว่านะเพราะว่าถ้าข้าวสารบดอย่างเดียวน่าจะไม่ติดหรอกเดี๋ยวมันก็หัก แต่เนี่ยอยู่ตรงนี้มานานแล้ว เนี่ยเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันนะผสาน เนี่ยข้างในเนื้อค่อนข้างโปร่งแสงนะ อันนี้ไม่ได้ใช้เรซินแน่เพราะเรซินเนี่ยพระเพิ่งทำเรซินมาไม่นานนะอันนี้อยู่มานานแล้ว30 กว่าปีแล้ว แล้วก็ไม่รู้อยู่กับลุงที่ว่าเป็นผัวของป้าเขาเนี่ยมาอีกเท่าไหร่ที่เก็บได้ที่ใต้ต้นไม้เนี่ย แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ถามนะว่าไอ้ น่าจะเป็นลุงซ่อมแหละเพราะว่า ถ้าส่วนใหญ่เขาซ่อมแล้วเขาไม่น่าจะไปทิ้งใต้ต้นไม้นะ เขาน่าจะมีคนทำหักแล้วไปทิ้งใต้ต้นไม้แล้วลุงไปเก็บมา แล้วก็เอามาซ่อมดู แล้วก็เอามาบูชาครับ ยังไงวันนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆกับพี่ๆช่วยกันดูด้วยนะฮะ แล้วก็ใครมีพระพิมพ์นี้ก็ เล่าสู่กันฟังได้นะ แต่ว่าจากที่ผมเคยอ่านมานะ ที่หาประวัติได้ก็มีแค่ไม่กี่บรรทัดนะครับ ก็ ถ้าไม่เป็นเส้นลวดวัดระฆังก็ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ของมหาขุนพรหมเนี่ย นอกเหนือจากนั้นผมก็หาข้อมูลอะไรไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นพระ ยุคต้นๆของท่านเนี่ย แล้วก็อิงอีกเรื่องนึงคือน่าจะเป็น สมเด็จที่มีส่วนผสมของ ข้าวสุกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ อยู่พอสมควรนะครับผม แล้ววันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ พี่ๆและเพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะครับผม ที่ติดตามแล้วก็เข้ามาชม คลิปวิดีโอของผมนะฮะ ถ้าสิ่งไหนที่พูดไปแล้วไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะปรับปรุงนะ แต่ว่า <laughs> คงจะปรับปรุงอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ เพราะมันเป็นสไตล์ติดตัวครับผม <laughs> ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม